เข้าเรื่องเลยเหรอ
คอนเสิร์ตงานแต่ง
งานแต่งงาน
งานแต่งงาน
วิวาห์ฟ้าแลบ คือ
เจ้าเจ้าสาวพร้อมไหมคะ
พี่ไม่ ไม่ได้ท้องอะ
เอามีข่าวลือว่าพี่ท้องเหรอ
ไม่ไม่ได้ไม่ได้ท้อง ก็เป็นเป็นงานแต่งครับผมเป็นเอ่อ
เออ
Billkin and พี พี กฤษฏ์ The Red Envelope Wedding Concert ครับผม Presented by Jisoo Life ครับ
เออ
อืม
คอนเสิร์ตครั้งนี้มันแนวคิดมันมาได้ยังไงครับพี่
ที่ ก็จะเป็นหนึ่งใน Red Project ครับผม Red Project นี่ก็จะประกอบด้วยภาพยนตร์เรื่องเอ่อ The Red Envelope ก็คือซองแดงแต่งผีครับ แล้วก็เพลงประกอบ ห้า เพลงที่อยู่ในอัลบั้มเอ่อประกอบภาพยนตร์ซองแดงแต่งผีครับผมที่ปล่อยมาทั้งหมด แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นคอนเสิร์ตสำหรับ หนังเรื่องซองแดงแต่งผีครับ
ธีมงานเป็นยังไงดีคะ
ทีมงานเหรอครับ
มันต้องแบบติดแกรมไหมคะ
ก็เดี๋ยวเราจะมีของชำร่วยอ่า เป็นการเสิร์ฟโชว์ดีๆครับผมอ่าก็ก็ เป็นธีมงานแต่งเนี่ยแหละครับผม ก็คือเราต่อยอดมาจากซองแดงแต่งผีว่าเออแบบเหมือนตัวเม่นกับตีตีเนี่ยเขาก็ได้แต่งงานกันแล้วอะไรเงี้ยครับผมก็เลยยกเอ่อเพลงห้าเพลงนั้นมาแล้วก็มาขยายต่อยอดจากหนังด้วยครับ
ย้ำว่าเม่นกับตี๋ตี๋
ยังเม่นกับตีตี The Red Project เพราะว่าหนูไม่ได้ท้อง
อย่างโปสเตอร์ที่ปล่อยออกมาก็คือมีเค้กด้วยหลายๆคนแซวว่าเออเค้กระดับพีพีต้องกี่ชั้นคะ
เออ
เค้กเหรอครับ เอ่อ ช่วงนี้งดแป้ง ถ้าเค้ก ถ้าแต่งงานจริงเค้กกี่ชั้นก็ได้อยู่ที่สินสอดมากกว่า
อย่างอย่างพี่นี่สินสอด
เค้กสองชิ้นก็ได้
เออสินสอดต้องกี่หลักคะลูก
สินสอดเหรอครับ ขอนับก่อน ยี่สิบแปดหลัก อ่าไม่เอาสินสอดก็ได้ พามาช้อปปิ้งที่เซ็นทรัลก็พอ เดี๋ยวพี่จะทำยอดได้ถึง ยี่สิบแปด หลักเอง
ความความพร้อมของงานยังไงฮะ
ครับ ความพร้อมของงานใช่ไหมครับตอนนี้ก็เหมือน
อืม
list เพลงต่างๆอะไรเงี้ย ก็เหมือนจะเข้าที่แล้วครับผม ก็เป็นคอนเสิร์ตคู่แล้วกันครับ ก็รอบที่เราเจอกันที่ Double Trouble รอบนี้ก็มาเจอกันที่ Wedding Concert ครับผม แล้วก็เริ่มเดือนหน้าเนี่ยก็จะเริ่มเป็นการเตรียมงานแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ ก็จะหายตัวไปอีกแล้ว
อืม
เตรียม presentation ยังคะ
อะไรนะครับ
เตรียม presentation
เออมัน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 
Presentation
เออมันต้องมีพรีเวดดิ้งอะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวจะมีแบบว่านี่ไง ฝั่งเจ้าบ่าวฝั่งเจ้าสาว
อ่า
อันนี้จะเป็นฝั่งฝั่งอะไรเฒ่าแก่
เออ เท่าแก่เท่าแก่
ฝั่งคุณแม่สามี แล้วครูอ้ำอยู่พอดี เดี๋ยวจะออกแบบท่าเต้นสำหรับงานแต่ง
ทีนี้ทุกคนก็ดูแล้วชุดเจ้าสาวยังไงคะลูก
เอ่อสิบแปดเมตร
อ้าว
สิบแปดเมตร ผ้าผ้าหมดสำเพ็งละ
อ่า
งานนี้แขกเหรื่อมันจำนวนเท่าไหร่ดีคะ
กี่โต๊ะคะ
เอ่อหนึ่งหมื่นคนอ่าหนึ่งหมื่นคนสามวันสามหมื่นคน เออ
แต่งกันแต่งกันได้เหนื่อย
โต๊ะ วี ไอ พี แล้วก็มีโต๊ะธรรมดาเราก็มีครับผมอืม
เออ อ่า
อันนี้ถามเจ้าบ่าวหรือยัง
อะไรฮะเขาก็ เขาก็โอเคแล้วฮะอ่าหมายถึงแขกหนึ่งหมื่นคนไงฮะเออ
เออ
แต่ว่าจะบอกเป็นสายตามใจ
อะไรนะครับ
เออ
หน้าแดงอะฮะ อากาศที่ห้างมันเย็นนะ ฮะ มันเป็นแบบว่าน้ำแข็งกัดหน้า มันมันเย็นมาก
คือคือเจ้าบ่าวตามใจเราหมดเลยเหรอเออเราอยากทำอะไรเจ้าบ่าวให้หมดเลย
อะไรครับ เจ้าบ่าวเหรอครับ ก็ตามก็ เหมือนคุยกันแหละครับผมคุยกันแต่เขาตามใจหรือเปล่าก็ต้องพาไปที่ CentralMidnightSale
อ่ะอย่างอย่างโชว์ของพีเองล่าสุดใน
เออใช่เออ
part ของเดี่ยวตอนนั้นก็คือทำได้ยิ่งใหญ่มากๆ
เออยิ่งใหญ่มาก
แน่นอนว่าหลายๆคนก็แอบคาดหวังว่าอยากเห็น
ความยิ่งใหญ่
ว่าอยากเห็นพี่บินอีกแล้วเหรอฮะ ขึ้นสลิงอีกแล้วเหรอ
เออตัดเค้กกลางอากาศ
ก็ต้องต้องรอดู พี่หนุ่ม
ไม่ได้ลำบากที่พีนะลำบากที่เค้ก
ก็เราพยายามจะทำให้ทุกโชว์มันมันดีที่สุดแหละครับผม
อืม
ในเรื่องโชว์ก็ไว้ใจพี่เบลอยู่แล้วเดี๋ยวพี่เบลก็จะช่วยตบๆโชว์มาแล้วก็เดี๋ยวเราเจอกันในคอนเสิร์ตครับ
แสดงว่าในคอนเสิร์ตนี้จะมีแต่เพลงรักหรือเปล่าคะเนี่ย
เออ
รวบรวมงานเพลงงานแต่งทั่วประเทศ
ให้สมหา
เออ
แต่สรุปหนูไม่ได้ท้อง อันนั้นอันนั้นเป็นข่าวลือ
ยืนยืนยันเป็นข่าวลือ
ยืนยันอันนี้ขอยืนยัน
เออ ว่ามันเป็นวิวาห์ฟ้าแลบไงทุกคนก็เลยเออคิดว่าเออ
เดี๋ยวพรุ่งนี้หนูโชว์ผลตรวจ
ไม่อย่างนี้ตอนตอนที่แบบว่าปล่อยออกมาแล้วแฟนๆเขาตื่นเต้นกันอะเราไปเช็ค
เออ
feedback มาว่าแบบว่า เอ๊ะ
เหมือนเพิ่งปล่อยโปสเตอร์ไปเมื่อกี้นี่เลยครับแป๊บเดียวเลยก็
ชั่วโมงที่แล้ว
ยังยังไม่ได้ดู feedback อะไรมากครับผมเพราะว่าเนี่ยเดี๋ยวต้องไป CentralMidnightSale ก่อน เดี๋ยว เดี๋ยวเซลเสร็จร้องเสร็จอะไรเสร็จเดี๋ยวเช็ค feedback ต่อเออ
แต่ก่อนแต่ก่อนหน้านั้นก็ปล่อยรูปเค้กออกมาทุกคนก็แบบเอออะไรนี่
ก็ดีใจครับเหมือนแฟนๆก็ให้ให้กระแสตอบรับดีมากครับผมแล้วก็ เหมือนให้ทุกๆครั้งที่ปล่อยแบบว่าทำคอนเสิร์ตมาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ชื่นใจแหละที่แบบเหมือนแฟนๆทุกคนก็อยากจะไปเจอทั้งพีทั้งกินด้วยครับผม
แล้วแฟนๆต้องแต่งตัวแบบไหนคะให้ไป
ไหนเออแค่แค่ต้องเตรียมตกแต่งเตรียมชุดตัดชุดยังไง
แขกแต่งตัวแบบไหนเป็นเออเรามีงานมั่นสองวันงานงานแต่งหนึ่ง อ่ะใช่ปะ
เอาแสดงอย่างนี้เราต้องซื้อให้ครบทุกวันนะ
ก็เราไปสามวันนะ
เออ
เออมาทุกวันมาทุกวัน
เนี่ยมันมีสามวัน
มั่นเช้ามั่นเย็น
เนี่ยนะ
อีกวันหนึ่งเป็นมั่นบ่ายแล้วก็ก่อนนอน
อีกวัน
มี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 ยกน้ำชาไหมลูก
มีโยน้ำชาไหมคะ
มียกน้ำชาด้วยมีแบบไทยมีทุกประเทศ
ขบวนขันหมากต้องยาวเท่าไหร่คะ
ตั้งแต่เออ
พี่คิดว่าตั้งแต่ Centralchidlom จนถึงเซ็นทรัลเอมบาซี ไม่อันนี้หัวขบวนอ่า
เมื่อไหร่จะถึงงานอ่ะ
เออเออ
ประตูพันกว่าด่านนะ
เพื่อนเจ้าบ่าวเจ้าสาวกี่คนครับลูก
เพื่อนเจ้าบ่าวห้าพันเพื่อนเจ้าสาวห้าพัน ครบแล้วหนึ่งเป็นคน เดี๋ยวเรามีเปิดให้ใส่ซองด้วย ซองแดงซองแดงอ่า มีนางเกี้ยวด้วยเหรอครับ โอเค เออนางเกี้ยวก็ได้แห่นางแมวก็ได้
ยังยังบัตรจะขายอะไร
อ่า
ก็ประกาศไปแล้วครับว่าจะขายวันที่หนึ่งพฤษภาคมครับผมที่ All Ticket ครับ เรียบร้อย
อยู่ก็เงียบ
เงียบเลย เงียบเลย
เออ
บอกบอกที่กดบัตรหน่อยละกัน
ทริคกดบัตรแล้วครับมากันมากันเยอะๆแล้วกันไม่รู้จะหมดหรือเปล่ารอบนี้ เขาสอนให้หนูพูดแบบถ่อมตัว ไม่แต่กลัวจริงๆกลัวจริงๆดูทุกครั้งกลัวจริงๆว่าแบบเออจะหมดหรือเปล่าแต่ถ้าแบบอยากไปดูอะไรเงี้ยมา support เราสองคนก็มาได้ครับผม
อ่า
ก็ตอนนี้ไปซื้อตั๋วหนังได้อยู่ด้วยครับซองแดงแต่งผีครับ
อ่ะช่วงนี้รับงานฉ่ำเลยเนาะ
ก็ก็ช่วงนี้หลังจากคอนเสิร์ตพอดีด้วยใช่ครับผมก็กลับมารับงานแล้วก็ช่วงนี้ใกล้เทศกาลสงกรานต์ด้วยครับผมงานสงกรานต์ก็เดี๋ยวเจออีก
รู้สึก เป็นปีแรกที่พีรับงานช่วงสงกรานต์นะปกติจะพักผ่อน
ใช่ครับ ใช่ปกติแบบว่าเป็นคนแบบไม่ไม่ชอบเปียกอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ปีนี้ก็อยากลองเปียกกับเขาดูบ้าง
อ่า
แต่ไม่ต้องฉีดโดนไม้นะฮะ
อ่าเนี่ยทุกทุกเราสาย
อ่ะขี้ไม่อยากซื้อใหม่
ในฐานะที่เราเป็นสายแฟนทุกคนคาดหวังชุดแล้วล่ะ
ชุดละครับง่ายๆง่ายๆเป็นแบบว่าชุดแบบต้อนรับ summer ครับ
อืม
ปิดคออยู่แล้วปิดคอทุกชุด ปิดคอตลอดนี่วันนี้หนูก็เรียบร้อยอยู่แล้ว เป็นปีใหม่หนูเป็นคนใหม่อยู่แล้วเพราะงั้นหนูปิดคอตลอด
เออ เออ
อย่างอื่นไม่ปิด
สสายแฟนทั้งทีจะออกแบบชุดให้พี่กินหน่อยไหม
พี่กิ้นเหรอครับโอ้เขาไม่ให้หนูไปโดนตัวเขาหรอกพี่ หนูจะโดนตัวเขาได้ยังไงโดนไปเดี๋ยวเขาก็จะแบบ อย่างเงี้ย ไม่กล้าไปใกล้เขาเป็นซูเปอร์สตาร์อย่างเงี้ย เนี่ย Shopping Day ดีกว่า Shopping Day
เออเขาบอกเขาจะใส่สูท
อะไรครับ
ขึ้นเขาใครใส่ bodysuit ขึ้นร้องเพลงงานสงกรานต์อ่า
ใส่ bodysuit เหรอครับ มีเยอะเลยที่บ้านเดี๋ยวแบ่งให้
น่าจะบอดี้สูทคนละอัน
อ่ะโอเคนะ
โอเคครับ
อ่าฝากงานในทีวี
ก็ฝากงาน CentralMidnightSale นะครับผมแล้วก็ฝากภาพยนตร์เรื่องซองแดงแต่งผีด้วยนะครับอย่าลืมไปกดบัตรกันวันที่หนึ่งพฤษภาคมนะครับผมเอ่อคอนเสิร์ต Billkin and พี พี กฤษฏ์ The Red Envelope Wedding Concert นะครับผม Presented by Jisoo Live นะยาวมากค่ะจะแทบไม่ทัน นะครับผมไปกดกันได้ครับที่ All Ticket ครับอืม เอาคำถามไม่จบเนี่ย ตอบไม่จบอ่ะอันนี้เป็นคำถามแบบหนึ่งจุดหนึ่ง
ไว้ตอบงานหน้าไว้ตอบงานหน้า
อ่ะไว้ตอบงานหน้าจ้างหนูหนูจะตอบเรื่องนี้อ่า
พรุ่งนี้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 ไว้ตอบพรุ่งนี้เออ
ได้พรุ่งนี้เหรออ่ะพรุ่งนี้มีงานแล้วเหรอ
งานแต่งแต่งตูน
<laughs>